สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่องสามศึกจ้าวมวยไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนขอบคุณนะครับสบอเบ็ดสองเจ็ดเก้าลุ้นสนุกทุกสังเวียนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่แอดไลน์เข้าไปที่ แอท เอส บี บี สองเจ็ดเก้า มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ แอท เอส บี บี สองเจ็ดเก้า แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเพจ Facebook มุมสังเวียนนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับในนั้นก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวยมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันเลยนะครับมวยเปลี่ยนมวยถอนใครเข้ามาเสียบแทนนะครับรวมไปถึงกระแสเรทต่างๆในแต่ละวันนะครับมีมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันเลยนะครับเรียกว่าข้อมูลมวย ข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวยต่างๆนะครับมีมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันเลยนะครับในเพจ Facebook มุมมุมสังเวียนนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับเพจ Facebook มุมสังเวียน เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้ผลงานการประกบคู่มวยก็เป็นหน้าที่ของเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับประธานกลุ่มพลังใหม่นะครับประกบไปค่อนข้างที่จะน่าดูชมเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามีมวยรอบให้ลุ้นกันถึงสองรอบเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีการป้องกันแชมป์อีกหนึ่งคู่นะครับประกบไปค่อนข้างที่จะน่าดูชมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งก่อนนะครับคู่ที่หนึ่งนี้เป็นมวยรอบท็อปวันมือมันพันดุครั้งที่สองนะครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรดำชอโคยูฮะอีซูซุนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็คือซุปเปอร์โจ๊กนะครับเกียรติศักดิ์นาวีนะครับหรือว่าสิทธิ์หอมหวนพิกัดก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรดำนี้ก็ด้วยวัยสิบเจ็ดปีนะครับจากจังหวัดกระบี่นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ชอโคยูฮะอีซูซุนะครับโดยมีเสี่ยชาญฉลาดทองดีนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมนะครับเตะต่อยรุนแรงนะครับในไล่แขนนะครับล็อกรัดมัดตีเป็นมวยขยันนะครับเปิดเกมขยันออกอาวุธนะครับเดินทำนะครับล็อกรัดมัดตีเดินปั้มจับตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังนะครับชนะคะแนนออโต้เกียรติทรงฤทธิ์ที่ธนากรสเตเดียมนะครับแพ้น็อกยกสองนะครับเสือเพชรสิทธิ์อัยการวิชัยที่นครที่ธนากรสเตเดียมนะครับล่าสุดนะครับชกไว้ในมวยรอบครั้งนี้นะครับนัดแรกนะครับแพ้น็อกยกสองให้กับไทยสจเปียกอุทัยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสามฟอร์มหลังนี้มีชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสอง ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์โจ๊กนี่ยี่สิบสองปีจากสุโขทัยนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ ค่ายมวยเกียรตินาวีนะครับเป็นค่ายทหารนะครับอยู่ที่สัตหีบแล้วก็มีพันจ่าเอกสมัยจำปาแก้วนะครับเป็นคนดูแลเป็นหัวหน้าคณะด้วยนะครับเป็นมวยประเภทอาวุธมวยไทยหลากหลายนะครับออกได้สองแก้สองแข้งสองกาดเลยนะครับอาวุธมวยไทยนี่ครบเครื่องหลากหลายนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกต่อยหมัดฟันศอกนะครับไหนล็อกรัดมัดตีนะครับเป็นมวยประเภทน็อกได้ได้ดีอาวุธมวยไทยครบเครื่องเลยนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังนะครับชนะคะแนนหินชัย อาจารย์แสนศักดิ์ที่แม็กซ์สเตเดียมชนะน็อกยกสองนะครับระฆังทองอู่โชคชัยที่แม็กซ์สเตเดียมนะครับล่าสุดชกไว้ในมวยรอบครั้งนี้นะครับแพ้น็อกยกสามให้กับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสามฟอร์มหลังนะครับก็มีชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับคู่นี้ชกไว้คนละครั้งแล้วนะครับในมวยรอบครั้งนี้แล้วก็แพ้น็อกมาด้วยกันทั้งคู่นะครับครั้งนี้ถ้าคนแพ้นี่โอกาสที่จะตกรอบ ค่อนข้างจะสูงนะครับคนชนะก็มีโอกาสที่จะลุ้นเข้ารอบต่อไปนะครับซึ่งเทียบกันที่ฟอร์มแล้วเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูจะได้เปรียบดูดีกว่านะครับแต่ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ชกอยู่ที่แม็กซ์สเตเดียมซะส่วนใหญ่นะครับเวทีแม็กซ์สเตเดียมนี่จะชกกันที่เน้นไปที่มวยสามยกนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้ก็ชกแม็กซ์สเตเดียมก็ชกมวยสามยกมาเป็นประจำนะครับแล้วก็วันนี้ต้องมาเจอกับมวยห้ายกนี่ก็ถือว่าการยืนระยะท้ายๆนี่มองดูว่าน่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่าถนัดชกในเกมสามยกมากกว่านะครับผิดกับทางด้านฝ่ายแดงที่เพชรดำนะครับชกอยู่ห้ายกเป็นประจำมากกว่านะครับคุ้นเคยแล้วก็เคยชินกับมวยห้ายกมาเป็นประจำมากกว่านะครับฉะนั้นผมมองว่าการยืนระยะน่าจะดูมั่นคงมากกว่านะครับบทเบียดไปแล้วท้ายๆนะครับไม่หลับไม่หล่นนะครับปลายๆผมมองว่าการยืนระยะของทางด้านฝ่ายแดงเพชรดำน่าจะมั่นคงกว่านะครับแล้วก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านซุปเปอร์โจ๊กเกียรติศักดิ์นาวีไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรดำชอเขาอยู่ฮาอีซูซุ ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทนะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงนะครับเจ้าของแชมป์ก็คือเสกสรรอขวัญเมืองนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับผู้ท้าชิงก็คือก้องไกลเอนนี่มวยไทยหรือว่าเจนวัฒน์สอเหลี่ยมเลิศพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเสกสรรนี่ก็สามสิบห้า อ่า สามสิบเอ็ดปีนะครับจากนครศรีธรรมราชฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับโดยมีเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาประธานกลุ่มพลังใหม่นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมนะครับกาแลกกาชนบูอาวุธหลากหลายเลยนะครับต่อยหมัดฟันศอกเตะขาต่อยหมัดนายมีล็อกรัดมัดตีเดินปั้มจับตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่เก๋ากระดูกดีชกมานานแล้วนะครับแต่ว่าการยืนระยะของร่างกายนี่การดูแลร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงนี่ เสกสรรนี่ต้องถือว่าน่าชมเชยเลยนะครับดูแลร่างกายได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับด้วยวัยสามสิบเอ็ดปีแล้วยังชกได้ติดตาติดใจแล้วก็ประทับใจแฟนมวยมากๆเลยนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีชนะนอกยกสามนะครับธนัญชัยสมหวังไก่ย่างที่ราชดำเนินชนะคะแนนธนัญชัยสมหวังไก่ย่างที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดสะดุดแพ้นอกยกสี่ให้กับก้องไก่เอนนี่มวยไทยที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มหลังนี้ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่ง ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องไกลเอนนี่มวยไทยนี่ก็ ยี่สิบ ปีนะครับจากพิษณุโลกนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติกำธรนะครับโดยมีสารวัตรแกะนะครับร้อยตำรวจเอกธีรวัตรชูกรเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีเสี่ยปิงเอนนี่มวยไทยนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายอาวุธหนักแรงเหมือนกันนะครับแต่ซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายนี่รุนแรงเลยแต่ขาต่อยหมัดนะครับในมีไล่แขนขวางหน้าปลายหน้าคำเสียบแล้วก็ขวางแทงแรงนะครับดีกีนี่แชมป์อิลสุครับครั้งที่สามสิบครั้งล่าสุดเลยนะครับสำหรับทางด้านฝ่ายน้ำเงินกองไก่โดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มีชนะคะแนนคิงสตาร์โรงเรียนกีฬาโคราชที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชนะน็อกยกสามปราบศึกสีโอปอที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับพร้อมกับคว้าแชมป์มวยรอบอีซูซุครับครั้งที่สามสิบครั้งที่ผ่านมานะครับแล้วก็ล่าสุดนี่ชนะน็อกยกสามชนะน็อกยกสี่นะครับทางด้านเสกสรรอขวัญเมืองที่เวทีราชดำเนินสามฟอร์มหลังนี้ต้องบอกว่าสดมากๆเลยชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ทั้งถึงสองไฟเลยทีเดียวนะครับคู่นี้พลิกสถิติแล้วเคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งใน มวยคู่เอกเวทีราชดำเนินในศึกสอสมหมายนะครับวันนั้น ต่อกันชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเสกสรรนั่นวันนั้นต่อให้สองปอนด์นะครับต่อยหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับเพื่อความเหมาะสมของเกมมวยนะครับเพราะว่าดูว่ากระดูกชื่อชั้นมวยดูได้เปรียบนะครับแต่ว่ามาพลาดท่าโดนหมัดนะครับแล้วก็แพ้น็อกไปในยกที่สี่นะครับวันนั้นสถิติที่ทั้งคู่พบกันมานี่เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องไก่นี่มวยไทยที่ชนะน็อกมาในยกที่สี่นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือของทางด้านฝ่ายแดงเสกสรรอขวัญเมืองนะครับโดยที่มีเข็มขัดรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นเดิมพันนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่มีการต่อน้ำหนักนะครับชกกันในพิกัดเท่าเลยหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับคู่นี้เป็นประเภทหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับหมัดหนักศอกแรงเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกคนโดนก่อนนี่ โอกาสลงเปนี่เป็นไปได้สูงนะครับแต่ว่าถ้าเบียดยืนระยะท้ายๆไปปลายแล้วนะครับผมชอบไปที่มวยรุ่นพี่นะครับเสกสรรอขวัญเมืองนะครับต้นๆถ้าใครโดนพลาดโดนอาวุธคู่ต่อสู้นี่มีโอกาสลงเปด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ถ้าไม่มีหลับหล่นหรือว่านับน็อกเสียอาการมวยท้ายๆผมมองว่า กระดูกมวยประสบการณ์มวยของทางด้านฝ่ายแดงเสกสรรอขวัญเมืองการยืนระยะมองดูว่าดูดีกว่านะครับประสบประสบการณ์สูงกว่าเก๋ากว่านะครับสุดท้ายแล้วผมมองว่าถ้าไม่หลับไม่หล่นไม่นับไม่น็อกไม่มีการนับน็อกหรือว่าหลับหล่นกันเกิดขึ้นนะครับท้ายๆผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสกสรรอขวัญเมืองวันนั้นที่แพ้น็อกไปนี่ต่อน้ำหนักให้สองปอนด์แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ต่อน้ำหนักนะครับชกในพิกัดพิกัดเท่านะครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ผมมองว่าดูดีกว่านะครับแต่ว่าอาจจะสั้นกว่านะครับทางด้านก้องไกลอาจจะดูได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าการยืนระยะไม่หลับไม่หล่นไปปลายผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสกสรรอขวัญเมืองเจ้าของแชมป์นะครับน่าจะป้องกันแชมป์เอาชนะคะแนนทางด้านก้องไก่เอนี่มวยไทยไว้ได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับแก้แค้นได้สำเร็จนะครับคู่ที่ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสกสรรอขวัญเมือง ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับไม่รู้ว่าคู่ไหนเป็นคู่เอกกันแน่เลยนะครับคู่ที่สองป้องกันแชมป์นี้ก็ถือว่าเป็นคู่เอกได้นะครับส่วนคู่ที่สามนี่ก็เป็นคู่เอกได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นรอบอีซูซุครับครั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับสาย เอ นัดแรกของทั้งคู่นะครับโดยที่ทางด้านฝ่ายแดงก็คือก้องธรณีสอสมหมายนะครับหรือว่ายอดอาชามอบุตรราชนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กตร้ารองสมัครอบจ.อุดรหรือว่าศรีลักษณ์มวยไทยนะครับพิกัดก็คือหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์นะครับคู่นี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ มาดูกันที่ฝ่ายแดงนะครับก้องธรณีนี่ยี่สิบสี่ปีจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับที่ซ้อมอยู่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับโดยมีเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาประธานกลุ่มพลังใหม่นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับดักเตะดักแทงหมัดหนักศอกคมนะครับในมีไล่แขนขวางหน้าไปหน้าค้ำเสียบขวางแทงแรงนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าฟอร์มหลังๆนี้อาจจะยังมีสะดุดสะดุดอยู่นะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงก้องธรณีนะครับก็มี แพ้คะแนนเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ที่ราชดำเนินแพ้คะแนนเพชรพงันทีเด็ดเก้าเก้าที่ราชดำเนินล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเดชศักดาสจโต้งปาจีนที่เวทีมวยรังสิตสามฟอร์มหลังนี่แพ้รวดทั้งสามไฟนะครับอย่างแจ้งเกิดไม่ได้เลย ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กตร้านี้ยี่สิบสามปีจากอุดรธานีนะครับที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศรีลักษณ์มวยไทยนะครับโดยมีหมาน้อยอุดรหรือว่าผู้ชงกิจขยันนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับรูปร่างดีสูงยาวเข่าแหลมนะครับในมีไล่แขนขวางหน้าไปหน้าค้ำเสียบ ขวางแทงแรงเลยนะครับมีเตะนำปั้มตามนะครับหมัดหนักศอกคมนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเอ็กซ์ตร้านะครับมีชนะคะแนนเพชรมณีพรหลักบุญที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ที่บลูอารีนานะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนลำน้ำมูลออัจฉริยะที่ราชดำเนินสามฟอร์มหลังนี่ชนะหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าฟอร์มทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูดีกว่านิดๆเท่านั้นเองนะครับเพราะว่า มีชนะหนึ่งแพ้ไปถึงสองนะครับส่วนฟอร์มทางด้านฝ่ายแดงก้องธรณีนี่สามฟอร์มหลังนี่แพ้รวดเลยนะครับคู่นี้เป็นการชกกันในมวยรอบอีซูซุครั้งที่สามสิบเอ็ดนัดแรกของทั้งคู่นะครับทั้งคู่ต่างต้องการที่จะคว้าสองคะแนนแรกไว้ในกระเป๋าด้วยกันทั้งคู่อย่างแน่นอนนะครับหน้าเสือสีเสื้อฝ่ายแดงนะครับสอสมหมายต้องบอกว่าวันนี้ดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าลูกพี่ก็คือเสี่ยสมหมายสกุลสกุลเมตตานะครับเป็นคนโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยในวันนี้ฉะนั้นทางด้านฝ่ายแดงหน้าเสือดูจะได้เปรียบนะครับแต่ว่าฟอร์มดูไม่ค่อยดีนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ได้เปรียบเรื่องรูปร่างสูงยาวเข่าแหลมนะครับแต่ว่าแล้วก็ฟอร์มดูได้เปรียบนิดๆด้วยนะครับวันนี้มาดูกันที่ไฟต์สุดท้ายของทั้งคู่หน่อยนะครับทางด้านไฟต์สุดท้ายของทางด้านฝ่ายแดงก้องธรณีที่แพ้คะแนนให้กับเดชศักดาสจโต้งปาจีนวันนั้นชกแค่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับไอ้เจ้าเอ็กซ์ตร้านะครับไฟสุดท้ายที่แพ้คะแนนให้กับลำน้ำมูลออัจฉริยะวันนั้นชกไว้หนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับฉะนั้นเทียบกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแล้วพิกัดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กซ์ตร้าดูได้เปรียบนะครับวันนี้ต้องปล่อยมาหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ก็ยังดูว่าเวทพิกัดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กซ์ตร้าดูได้เปรียบเวทพิกัดมากกว่าด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญ วันนี้ดูได้เปรียบเรื่องรูปร่างด้วยได้ลอยกว่าเป็นมวยประเภทสูงยาวเข่าแหลมด้วยนะครับทางด้านฝ่ายแดง ก้องธรณีเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนะครับตั้งรับจับทางนะครับดักเตะดักแทงทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เอ็กตร้าเป็นมวยประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับเปิดเกมนะครับฉะนั้นมวยเปิดเกมหลังโควิดมาดูว่ากรรมการจะเข้าตามากกว่านะครับฉะนั้นนะครับวันนี้ผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กซ์ตร้าลองสมัครอบจอุดรนะครับเวทพิกัดก็ดูได้เปรียบด้วยและก็ดูได้เปรียบเรื่องรูปร่างด้วยแต่อาจจะเสียเปรียบเรื่องสีเสื้อเรื่องอ่า สภาพแวดล้อมในเวทีนะครับเพราะว่าทางด้านลูกพี่ของก้องธรณีเป็นโปรโมเตอร์ สภาพแวดล้อมหรือว่าหน้าเสือน่าจะดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินเอ็กตร้านี่ได้เปรียบเวทพิกัดแล้วก็ได้เปรียบรูปร่างด้วยนะครับแล้วก็เป็นมวยประเภทเดินทำนะครับ มวยหลังโควิดนี่มวยเปิดเกมเดินเดินทำนี่เข้าตากรรมการมากกว่านะครับฉะนั้นนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กซ์ตร้าลองสมัครอบอบจอุดรนะครับน่าจะอาศัยรูปร่างบวกกับเวทพิกัดที่ดูได้เปรียบนะครับบทเบียดไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านก้องธรณีสสมหมายพร้อมกับคว้าสองคะแนนแรกในมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่สามสิบเอ็ดได้สามสิบได้สำเร็จนะครับ คู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กซ์ตร้ารองสมัครอบจอุดร ส่วนคู่ที่สี่นะครับเป็นหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ คอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงหนึ่งอุบลนี่สิบหกปีนะครับจากนครราชสีมานะครับฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับโดยมีเชฟกระทะเหล็กนะครับบุญธรรมภาคโพเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องเลยนะครับบีตีนซ้ายหน้าออกได้แรงนะครับหมัดหนักศอกคมในมีไล่แขนกดแขนขวางหน้าป้ายหน้านะครับแล้วก็มีล็อกรัดมัดตีนะครับเป็นมวยประเภทอายุยังน้อยแต่ว่าฟอร์มค่อนข้างจะดีเลยนะครับแล้วก็พัฒนาฝีมือได้รวดเร็วมากๆเลยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีชนะคะแนนคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแพ้คะแนนแก่นพิทักษ์นายาปากวิวที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนดาวนภาสิงห์ป้อมปราบที่ธนกรสเตเดียมนะครับสามฟอร์มหลังนี่ชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งฟอร์มไม่ธรรมดานะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับคอปเตอร์นี่สิบเก้าปีจากจังหวัดกระบี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์ ที บี เอ็ม ยิมนะครับโดยมีเสี่ยตั้มนะครับกีรติเจริญลาภเป็นผู้จัดการแล้วก็ดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมบู๊เปิดเกมนะครับเข่าในเหนียวแน่นเลยล็อกรัดมัดตีเดินปั้มจับตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหมัดศอกอันตรายสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินคอปเตอร์มีแพ้นอกยกสี่นะครับรุ่งเรืองเล็กสิทธิ์หลวงตาที่ราชดำเนิน แพ้คะแนนหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดชนะคะแนนยกพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีธนกรสเตเดียมนะครับสามฟอร์มหลังนี้แพ้สองแล้วก็ชนะหนึ่งเทียบกันที่ฟอร์มแล้วทางด้านฝ่ายแดงนะครับหนึ่งอุบลนี่ดูจะได้เปรียบนะครับดูฟอร์มดูดีกว่านะครับ พลิกสถิติแล้วนะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้นะครับวันนั้นชกกันที่พิกัดครับหนึ่งร้อยสิบเก้าอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับวันนั้นชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับแล้วก็เป็นทางด้านหนึ่งอุบลฝ่ายแดงนะครับ เบียดเอาชนะคะแนนไปได้นะครับวันนี้เป็นการแก้มืออีกครั้งหนึ่งของทางด้านฝ่ายน้ำเงินคอปเตอร์นะครับมีการปรับพิกัดเวทขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับซึ่งดูแล้วหลักเหลี่ยมความเป็นมวยฝีมือหลากหลายอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับแต่ว่ามวยเข่าเดินปั้มจับตีเหนียวแน่นนะครับเปิดเกมบูนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินคอปเตอร์นะครับแต่วันนี้ผมชอบไปที่อาวุธมวยหลากหลายอย่างทางด้านหนึ่งอุบลนะครับแล้วก็เคยเบียดเอาชนะคะแนนมาแล้วด้วยหนึ่งครั้งวันนี้น่าจะเป็นหนังม้วนเก่านะครับดูว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับดักเตะดักถีบในมีไล่แขนขวางหน้าไปหน้าค้ำเสียบแทงแรงนะครับดูว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับสุดท้ายแล้วน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมย้ำแค้นไปได้อีกหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรม สำหรับวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมวยช่องสามศึกจ้าวมวยไทยนะครับถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักมวยสภาพแวดล้อมต่างๆมีการเปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้นมวยชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเราจึงต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงสืบไปรู้แล้วก็สืบไปลึกว่านักมวยตัวไหนมาดีกว่ากันกระแสอยู่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับอย่างที่บอกนะครับข้อมูลดีข้อมูลลึกก็มีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับฉะนั้นต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ